ไหนสินะก่อนจะเข้าที่พักเนาะเราก็จะมีตรงนี้ระบบคัดกรองเนาะ ทะเบียนออกมาไว้เนาะต้องต้องให้ลงทะเบียนทุกคนถึงจะมีไทยชนะ แต่ว่าเราก็ต้องลงทะเบียนไว้
ในช่วงโควิด
แต่ว่าถ้ามาเป็นทีมก็ลงคนนึงได้อยู่ สามารถ
สามารถ
ประสานได้
ช่วงนี้มันเป็น
เดี๋ยวไปดูสักห้องไหม ห้องที่ว่าง
เอาแล้วเนาะเอา
ในนั่งนั่งวันสบู่มีเจลล้างมือ
เอาละ
มีป้ายอายุ ร้านอาหารแข็งร้อย มีอะไรก็ ให้ให้ให้
ถ่ายรูปเลย
นี่สามสิบหก มือนั่นจะสามสิบ
คนใดคนหนึ่งแต่น้ำกัน
ปีใหม่ก็เป็นตลายเนาะ
มีคนยานเหรอครับ เป็นระยองกับมาเป็นบางสุขพอ รบกวนของทอง นะวัด โอ้พอพาน นั่น
เครื่องล้วน
เออลงป้ายมาได้เลย
แค่นี้เหรอสามถุง มีเยอะมีเยอะ ตื่นอะไรกันนะ เพราะนั้นการลงชื่อของผู้คนนั้นก็คือการแจ้งพิกัด การแจ้งให้ทราบว่าพวกเรามาจากไหนกันบ้าง ดูแล เป็นประธานดูแลที่นี่ก็ ยืนยันกับทุกท่านว่าสถานที่แห่งนี้นั้น มีระบบเรียกว่ามี ถ้าหากว่าจะต้องนั่งรถโดยสารนั่งรถรับส่งของทางวัดทางวัดก็สิ่งที่ทำได้ก็คือสร้างหลักประกันทางวัตถุ นะแต่จะเห็นว่าถ้าแต่ถ้าลูกหลานของเราไม่มีความศรัทธาล่ะ ลูกหลานของเราไม่มีตระกูลล่ะ ลูกหลานของเราไม่มีความเสียสละเห็นแก่ตัวภัย ปลอดภัยจากอะไรพูดไปแล้วแล้วก็ทุกคนก็ทราบดี นั่นก็หมายถึงสามสอที่หลวงพ่อพูดถึงมันไม่เท่ากัน เราก็ต้องยอมรับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคุยกันบ่อยๆเนาะ ทำความเข้าใจร่วมกันหลวงพ่อชอบใช้คำว่าพวกเรา จริงๆแล้วพวกเราก็ดูจนชินตา แต่ว่านั่นเป็นข้อบ่งบอกให้เห็นว่านั่นคือชะตากรรมของทุกคน นะครับชะตากรรมของทุกคนและอย่าให้เจ็บให้ป่วย ถ้ามันติดแล้วทำไงเอาก็รักษา รักษาไป นะยังไม่หายหรอกก็เยียวยากันไปเรื่อยๆเลี้ยงไข้ไปเรื่อยๆ เต็มที่แล้วสุดกำลังหมอแล้วแล้วก็สุดกำลังของ อยากไปอยู่อเมริกาแต่ว่าพาสปอร์ตวีซ่าไม่มีไปได้ไม่มีทางไม่มีทาง อยากไปประเทศไหนก็ต้องมีวีซ่าประเทศนั้นอยากไปบุญ หรือว่าอยากไปนรกก็ไม่ยากก็มีวีซ่าบาปทำเยอะๆบาปมันก็ได้ไปแน่ไม่ชวนก็ได้ไป ก็เล่าสู่กันฟังเท่าที่เรามีความรู้เนาะ เกี่ยวกับเรื่องการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสนี้มันเป็นอะไรที่ นั้นหมายความว่าการ ที่พวกเรานะ ได้รับด้วยความเป็นสถานที่ที่มัน นะหลายคนก็เข้าไปได้เพราะฉะนั้นรอบคอบไว้ก่อน นะครับแม้กระทั่งสถานที่ราชการ
ถ้าเกิดแล้ว ชาวบ้านก็ได้ไปขุด ขุดเนี่ยเหมือนเขาร่วมโครงการเสร็จแล้วนี่ต้องเอาตามแบบจ้างวิศวะเองมาขุด ที่จริงบอกบอกแนวคิดให้เขาไปว่าเขาจะทำแบบนี้แบบนี้ไม่ง่ายเขาไปขุด
ก็คืองบสนับสนุนไปอะไร
เขามาขุดให้อะไรเงี้ย
แต่ดูแล้วก็ใช้เยอะไปหน่อยใช่ไหม
ใช้เยอะไปหน่อยบางคน ไปซื้อมาเลย ทุกวันน่ะ
ไม่นัดที่สอง นัดแรก